ตัวตึงประจำบ้านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ พามาดูเด็กๆกินหญ้าตอนเย็นๆนะครับ ชิลมาก กินหญ้าตอนเย็นๆ ไหนตัวไหนลงเล่นน้ำพ่อเห็นอยู่นะ ตัวไหนแอบลงอาบน้ำกันนี่ หลับอยู่ก็มีนะครับ ยังไม่ได้ออกมา กำลังนอนกันอยู่ก็มี คุณคอง มันกินยาลงมา ขี้เศร้าจังวะ สีสันสวยๆครับ สุขภาพแข็งแรงมาก เฉพาะเปลี่ยนน้ำให้ใหม่เลย พายกล้องที่ไหนแล้วนี่ <laughs> หนูน้อย กินหญ้าโชว์เลยบ่ลูก หึ กินหญ้าโชว์เลยบ่ ยาวแค่ไหนม้วนทีเดียวครับ ดูเขาทำ ดูเขาทำ